ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิว หมวกกันน็อคเปิดคาง Nolan N90-3 กับ HJC i90 เป็นหมวกที่มีราคา ตอนนี้ห่างกันอยู่ประมาณ 2,000 ไปปลายๆ Nolan เนี่ยตอนนี้ประมาณ 9,900 ถึง 10,000 กว่าบาท HJC ตอนนี้ 7,000 7,500 เราจะมารีวิวกันว่าการใช้งานจริงเนี่ย หลังจากการใช้งานจริงแล้วเนี่ย ผมประทับใจตัวไหน มีอะไรที่ชอบหรือไม่ชอบ มาเริ่มจาก HJC ก่อน ตัวเนี้ย ผมชอบตรงที่ว่า 1 การดีไซน์ การ หยิบจับอะไรเนี่ยมันดูถูกจริตเนาะมันเท่ว่างั้นเถอะ นะครับ มันดูแบบดูกึ่งสปอร์ตนิดนึง การใช้งานก็ ง่าย หยิบจับมือเดียว นะครับ นวมด้านใน นี่ นวมด้านในผมยิ่งชอบเลยมันนุ่มนะ มันนุ่มสายล็อกก็เป็นสแตนเลส ครับ เป็นคลิปล็อกธรรมดาแล้วนวมข้างในเนี่ย มันนุ่มผมชอบมากเลย แว่นอยู่ตรงนี้นะครับนี่แว่น ให้เห็นกันไหมครับ พยายามชี้ให้ดูนี่ ตัวกดแว่น ผมลองใส่ให้ดูนะ ขอดูนะครับ การเปิดแค่นี้ เปิดได้เลย ปุ๊บ แค่นี้ ใส่ได้แล้ว กดแว่นแค่นี้ เสร็จแล้ว นี่คือ HJC i90 นะครับ คือลมช่องลมต่างๆเปิดแล้วใช้งานได้จริง ชอบมาก แต่ ตอนเปิดคางเนี้ยมันสบาย มันสบายครับดีนิ่งเลยล็อกหัวดี แต่ถ้าเราเปิดปิดลงมาเนี่ย ใส่แป๊บๆไม่รู้สึกอะไรแต่ใส่ไปนานๆสำหรับคนมีแก้ม เนี่ยครับ มันจะรู้สึกบีบ มันจะบีบแก้มตรงนี้ครับต้องคอยเปิดเรื่อยๆเพื่อให้ เราคลายไม่งั้นปวดกรามผมเคยปวดมันถึงนี้เลย จนเป็นที่มาของ การที่ต้องหาหมวกอีกใบหนึ่ง และอีกเรื่องหนึ่ง พอเราใส่แว่นเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เราใส่แว่นไหม แรกๆมันใส่ได้ สักพักมันบีบข้างขมับ เจ็บ ถ้าจะใส่ต้องเสียบเข้าไปในร่องข้างบนนะซึ่งมันก็แปลกๆเพราะแว่นมันจะ คว่ำหน้าลงนิดนึง ตำแหน่งโฟกัสเราก็จะแบบ สายตาเราก็จะไม่แม่น แล้วก็ พอกรอบแว่นผมใหญ่เนาะ กดลงมาตรงดั้งเจ็บดั้ง ก็เลย หาหมวกอีกใบหนึ่งมาเปรียบเทียบว่า มัน จะแก้ปัญหานี้ได้ไหม ผมพาไปดู Nolan นี่ครับ Nolan N90-3 รูปทรงข้างนอกก็ มันดูเรียบๆตามสไตล์ทัวริ่งอะเนาะ ช่องลมด้านหน้า ด้านบน เหมือนกัน ไม่แตกต่าง ฟังก์ชันอะไรคล้ายกัน แต่ทีนี้เราจะไปดูอันนี้กัน การใช้งานเว้ย ผมเปลี่ยนหมวกแป๊บหนึ่ง มาดูกันนะครับ Nolan N90-3 นะครับ เวลาเปิดมันจะเปิดยากกว่า ไม่เรียกว่ายากแล้วกัน ขั้นตอนมากกว่า HJC นิดนึง ต้องเกี่ยวนี้ แล้วก็กดนี้ลง ยกขึ้น แต่ ผมชอบเรื่องแรกเลย มันลื่นเว้ย มัน HJC ว่าลื่นแล้ว ไอเนี้ยลื่นกว่า เนี่ยดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ออกแรงนิดเดียว ยกขึ้นแล้ว แล้วเวลาปิด มันแค่นี้ แล้วมันก็ล็อก มันล็อก ความรู้สึกผมนะ มันล็อกง่ายกว่า HJC มากๆ การสวมใส่ ผมอะใส่แว่น มันไม่กด มันห่าง ครับ ไม่บีบแก้มเท่าไหร่ ทีเด็ดเลย เห็นไหมครับ มุมมองอ่ะมันกว้างมากๆเวลาเราก้มมองโทรศัพท์มองทางมอง GPS มองเรือนไมล์เนี่ย มัน มองง่ายกว่า ครับแล้วกลไกอ่ะ HJC ว่าเบาแล้วไอเนี้ย มันเบามากเวลาเอาลงอ่ะเราแตะปุ๊บ นะครับล็อกได้เลย แว่นตา กันแดดเป็น step แต่จะจางกว่า HJC นิดหน่อยออกอมฟ้าๆนะครับเป็นลักษณะเป็น step ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก แล้วก็ล็อก อย่างนี้ เต็มตาเหมือนกัน แต่ผมใส่เนี่ยผมสบายกว่า รู้สึกไม่ค่อยอึดอัดแล้วก็ใส่แว่นแล้วไม่บีบขาแว่นแต่ ข้อเสียหลักๆเลย พอไอ้ที่กด แว่นมันอยู่เนี่ย ลมมันเข้า เสียงดังกว่า HJC ลมตีเข้าหูอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้ยินชัดกว่า HJC นั่นแหละฮะ ก็ ลองเลือกดู มันต้องมีสักใบที่เราใช่แต่อาจจะไม่ได้ใช้ใบเดียวทุกงาน ต้องเลือกดูครับ ใจอะผมชอบนะผมชอบ Nolan เพราะผมใส่แล้วผมสบายสบายหัวกว่า เรื่องเสียงลมดังเนี่ยช่างมันเราอาศัยชิวหน้ารถ สูงๆเป็นหลักอยู่แล้ว นี่ครับน้องมณีน้อง NC750 ก็ ลองดูครับ สำหรับผมแล้ว ชอบทั้งสองใบ เลือกใช้ตามสถานการณ์ครับถ้า ไม่ไกลมาก ใบนี้เพราะมันสวย แต่ถ้าขี่นานๆนี่ Nolan ตอบโจทย์กว่าใส่สบายนานๆใส่ดีกว่า ครับ ลองดูครับขอบคุณครับ